สบายดีพี่น้อง ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน พบกับช่องน้องมินนี่พี่น้อง หลังจากกินแกงหน่อไม้แล้ว บินมาบ้านแม่ต้าพี่น้อง บ้านนาบ่อเนาะ มากินข้าวปุ้นกินซี้นเฮือนเพิ่น ใช่ แต่ว่ากินแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สิลงวัดลงบ่อนบุญพู้นแหละบัดนี้ <laughs> ไปรถ เอา ใช้รถแม่ต้าเนาะ เพิ่นแต่งข้าวปุ้นให้ผู้ละห่อละห่อพี่น้อง เพิ่นให้คู่คนผู้ละห่อ ใช้รถเจ้านะ ข่อยสิขึ้นนำนี่ ขึ้นนำแม่ต้าเฮ้ย สิขึ้นนำแม่ต้า มาบุญรถฮั่วพี่น้อง เจ๊ง บ่ทันได้ฮอดบุญรถฮั่วเลย
มันฮอดบุญรถฮั่วก่อนว่าซั่น <laughs> สวัสดีพี่น้อง กำลังสิลงเที่ยวบุญ
กินซี้นเฮือนแม่ต้าแล้ว เพิ่นมารถฮั่ว กำลังสิไปบุญ
ไปเที่ยวบุญฝายน้ำล้นเนาะ
ซอยสร้างเลยเฮ้ย
สร้างกระซึม
บ่แม่นหมอซีได้สิได้ไว้เนาะ
ตีนฮั่ว
ซื้อบัตร
มาใส่แอปเลย แต่ก็จริงเนี่ยแต่วิ่งวนอยู่เลย
แล้วเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่ต้านำทีม โอ้ อยู่ในรถก็ง่วงมาแสนกล้อง
กินข้าวอิ่ม กินข้าวปุ้นอิ่ม แต่ว่า
ทางนี้ ทางนี้
เขาว่ารถฮั่วพี่น้องเอ้ย อย่าแม่นซวยค่ะ <laughs> กินข้าวกินน้ำ กินข้าวปุ้นอิ่ม เพราะว่ารถก็ฮั่ว เพราะรถ อุ้ย โอ้ ขี่มาดีๆอยู่เนาะ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ย สงสัยเป็นนำอากาศร้อนแล้ว แบบที่รถมันหย่ำกันนะ ตัวลมมันก็แข็งอยู่ข้างหน้านะ ก็เลยเฮ็ดให้ยางรถน้องฮั่ว เสียเงินไปอีกพี่น้อง 5,000 กีบพุ้น ซื้อน้ำกินไปอิ่ม บาดนี้แข็งคักบ่ สักกะยงผมบึ้ม
เขามาหอดงานเลยพี่น้องใช่พอน้องมีเป็นตากล้องนะบัดนี้ เขาสิอัดหนาเลยพี่น้องมันแดด
เอา คือว่าจังซั่นล่ะพี่น้อง
ถ้าจะว่าซ้อมดิ สบายดีป่ะลุง ซ้อมไปก่อน
มันล้มอ่ะ
น้องมอด
บ้านนี้มันเพิ่นเสียอยู่บ่
ระวังโหลดเด้อโหลดหลายเด้อโอ้ วุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
จะเครื่อง บ้านนี้เนาะ
แล้วแต่ละ เอามาตู้อีกก็มา คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องตอนนี้ สงสัยเพิ่นสิพรเนาะตอนสิบ่ายๆนี่
นี่ก็ทั้งพระเดชพระคุณเพิ่นก็ ทั้งเจ้าพนักงานเพิ่น
สบายดีพี่น้อง มาเที่ยวงานพี่น้องวันนี้
แล้วก็ทั้ง
ไปพี่น้องไป มานำกันหลายคนพี่น้องมื้อนี้ไง
เนาะเพิ่นก็หัวยากๆอยู่ลูกหลานเฮ็ดบ่ได้ปะ
โอ้เข้ามาในโหลดหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ตู้เขาเจ้า
ฮะ
คนเขามาอีกแล้วได้ ไล่เมื่อแล้วกันห้ามคนเขามาอีก
เพิ่นสิพรแล้วพี่น้อง พักไปเบิ่งเพิ่นพร คือกำลังสิพรตอนนี้
เชิญชมเบิ่งอันวรรณคดีพี่น้องแม่น
น้องน้อยนักเรียนพร
แม่นวรรณคดี
คนหลายอยู่เนาะ
ก็เบิ่ง
ไปทางใดเฮา
มันจะเห็น
เฮาสิไปทางใดเฮา บ่ว่าอยู่นี่ก็เห็นคือเก่าแหละ
เขาปิดหนังอะไรแบบนี้
พูดแล้วเนาะไป
ยิ้มเลยลูกหลานยิ้มเลย
เห็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย ເຍາະ ເຍາະ ເຍາະ. ເອົາ ແອວອ່ອນໆ ລູກ ແອວອ່ອນໆ ຍິ້ມໆ ແດ່ເດີ ຢ່າເຮັດໜ້າບູດເດີ ມັນແດດເນາະ. <laughs> ເອົາ ກ່ຽວກັນໄປເລື້ອຍ. ເຮີ້ຍ ເຊາະ. ເອົາ ຍິ້ມໆ ແດ່ລູກ ຍິ້ມໆ ແດ່. ນັ້ນລະບໍ. ເຊາະ ເຊາະ. ເອົາ ທາງໜ້ານີ້ ຊີ້ອັນນັ້ນແດ່ເດີ ທາງພະເດດພະຄຸນເພິ່ນຖ່າຍຮູບເອົາແດ່ເນາະ ທີ່ຈະຍາກໆ ຈັກໜ່ອຍ ຫຼານນ້ອຍເຮົານີ້ນະ ຢູ່ທາງໜ້ານີ້ນະ. ເຈາະ ເຍາະ ເຈາະ. ເອົາ ຍິ້ມແດ່ລູກ ຍິ້ມແດ່. ນັ້ນແຫຼະ ເອີຍ ເອີຍ ເອີຍ.
ກຸ່ມ ที่สองพี่น้อง นักเรียน ม.3 อย่าออกถอยออกมาหน่อยเด้อสิ ไปยังนะพี่ อีกระเทยแล้วอยู่นะนะ
เออ ใกล้รถตะกี้บัดนี้ เออ
กลุ่ม ม.3 พี่น้อง
เยอะ
โอ๊ย คนหลั่งเมือเบิดเลยพี่น้อง อันนี้หม่องถ่ายรูป ในใต้ตู้เนาะ งานรำวงอีกบ่เดี๋ยวนี้
มีแล้วมื้อแลง มีรำวงน้อยเด้ เบิ่งคักแล้ว มีรำวงน้อยมื้อแลง
คนหลายพี่น้อง ลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี